ดูความมันดื้อ เบิ่งมันดื้อ ลงมาไหม ดูมัน ดูความมันดื้อ ปลายไม้ต้นลำไย โอ้มันจะเก็บลำไย มันจะเก็บลำไยโอ้มัน ดูมัน มันต้องโดนฟาดแรงๆลงมาไหม เพราะมันดื้อเบิ้งมันปุ่น ดูมัน ดูมัน เพราะมันดื้อ เบิ่งมันเบิ่งมัน มันว่ามันเป็นกระรอกที่นั่น มันว่ามันเป็นกระรอกที่นั่น ตกมาเจ็บ ว่า
มีไอ้สื่อสารรัฐเหลือหัวใจไหวก่อนหมู่ กัน
ความมันดื้อ โน่หน้าตามัน ไอ้หน้ามันนั่น โอ้มัน เมืองมัน ลงมา มามอบตัวซะด้วยดี ลงมาไหม นั่นขึ้นไปอีกแล้ว พ้น พ้นมิดซีรีหวาน ลงมัน